เกิดอะไรขึ้นละครเรื่องล่าสุดของแต้ว ณฐพรเรตติ้งดิ่ง เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวของวิกช่อง 3 ที่มากฝีมือการแสดงไม่เป็นรองใครสำหรับนางเอกสาวแต้ว ณฐพร เพราะไม่ว่าเธอจะเล่นละครเรื่องไหนก็ตีบทแตกกระจุยทุกเรื่อง แถมยังสามารถทำเรตติ้งเข้าช่องได้เยอะสุดๆ สามารถคว้าหัวใจแฟนละครได้อย่างดี และดึงคนดูช่องได้มากมายเลยล่ะค่ะสำหรับสาวแต้ว ณฐพรนั้นเธอโด่งดังแบบสุดๆ จากละครเรื่องนาคีกวาดเรตติ้งได้อย่างถล่มทลาย ทำให้ตอนนั้นแต้วขึ้นเป็นนางเอกขวัญใจของคนทั้งประเทศ ส่งผลให้งานอีเวนต์และงานโฆษณาเข้ามาเพียบเลยล่ะค่ะ และดูเหมือนในตอนนี้ละครเรื่องล่าสุดของแต้วอย่างเรื่องเกมล่าทรชนละครบู๊จัดเต็มทุ่มทุนสร้าง มีนักแสดงเก่งๆอย่างคับคั่ง แต่ในทางตรงกันข้ามเรตติ้งได้ไปเพียงแค่ 1.6 เท่านั้น งานนี้ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ยังไงแฟนคลับอย่าลืมส่งกำลังใจให้กับเกมล่าทรชนด้วยนะคะ เรตติ้งตกมากๆเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ